สบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สะออน
พี่น้อง
ไปเลาะแคมคองพี่น้อง นี่ 2,000 พี่น้อง ไปแลก เฮาต้องไปแลกซะก่อนเนาะ ถ้าเฮาไปใส่ไปซื้อก็เขาเจ้าสิไล่เรทต่ำ เฮาต้องไปแลกในห้างซะก่อนเนาะพี่น้อง
เงินตรา
2,000 2,000 สิได้เท่าใดเด้พี่น้อง ค่ะ เบิ่งเด้อ มันสิได้ฮอดจักล้านอยู่บ่ <laughs> จักล้านคราวเดียวพี่น้อง ต้องไปแลกก่อนพี่น้องเออ เรทเงินตอนนี้ก็จะเท่าใดยังบ่ฮู้ เดี๋ยวไปแลกลองเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ
บ่คงที่
แลกเงินไปหาหลิ้นแล้ว แต่อันไปหลิ้นที่ไปหลิ้นแคมคองหนองเหิงไปเทื่อนึงเนาะ แล้วก็ต่างว่าสิไปแลกเงินไว้เลยพี่น้องเอ้ย ความเงินมันอัน หยาดเงินลงกว่านี้เนาะ เดี๋ยวไปกับสะแหล
เรทเงินก็ขึ้นๆ ลงๆ พี่น้อง
ขึ้นๆ ลงๆ มันบ่คงที่ คราวหนึ่งลง คราวหนึ่งขึ้น ลงก็ลงจนตกใจ ขึ้นก็ขึ้นจนซอกพี่น้องเอ้ย ไปจ้ะพี่น้อง ใกล้สิฮอดฮ้านแลกเงินแล้วเนาะ เดี๋ยวสะออนสิแวะแลกเงินซะก่อนเนาะ มาเบิ่งพี่น้องว่าเรทมื้อนี้สะออนสิได้จักแสน
สะออนแวะแลกเงิน น่าจะเป็นมื้ออื่นมื้อฮือเนาะ
อ้าว สะออนแลกมาแล้ว นี่ มื้อนี้เรท 1,000 ต่อ 632,000 กีบพี่น้อง มาฮอดแล้วจ้า <laughs> ทางไหนกับกล้องนะ ทางนี้กล้องนี้ได้ แวะแลกเงินแล้วก็ขี่รถมาพี่น้อง โอ้ ตังนะ โอ้ แดด แดดถ้าบ่ฮ้อน
ป้า วิวงามได้ ส่วนวิวงามได้ บ่แม่นคนงาม
เบิ่งแน่ เบิ่งในตัง
วิวงาม บ่แม่นคนงาม
ตังไปแต่ตัง
ผ่านการใช้งานดู
เดี๋ยวสะออนแลกเงินมาจ้ะ
เบิ่งดู เรทเงินเฮาแลกมา เรทเงินเท่าใด ว่าดู 1,000 ต่อ
เรท 1,000 ต่อ 632,000 กีบ
632,000 เริ่มขึ้นแล้ว แต่กี้ลง 620,000
เท่าใดว่าเรทเฮาได้ก็ล้าน 3 บ่
600,000 ก็ยังล้านเศร้า ล้านสองละ
ล้านสามแม่นบ่
เออ ประมาณนั้น
ล้าน อันล้านแม่นแล้ว ล้านสาม
ล้านสามแสน
ล้านสามแสน
สามแสนปลาย <laughs> ปลายมาเท่าใด
4,000
<laughs> พากันตก
ปลายมัน
สูตรคณิตเด้อพี่น้อง มีแต่คนปึกกับปึกมานำกัน เบิ่งดู เบิ่งเงินเฮา ว้าว แม่สิให้เบิ่ง
สแหลสแหลมาหาบ่าวไทย
<laughs> ข้อยบ่ไทย ข้อยบ่ไทยอยู่ค่ะ
บ่าว
ว่ามุกดาหาร
ฝั่งมุกดาหารอุ้ยเด็กน้อยเขาตกปลานะเฮ้ย
สวยเด้
ในพี่น้องบรรยากาศ ตะเวนกำลังตกดิน ทางนั้นก็สิเป็นโซนพวกอันขายของขายเครื่องพี่น้องอาหารการกินเสื้อผ้าก็มีเนาะ ส่วนโซนนี้ก็สิเงียบๆแหน่เพราะว่าเขาเจ้าย่างออกกำลังกาย แน่ไปขี่เด็กน้อยเขาเห็นนะ บัดออนไปขี่เขาเดี๋ยวออนวินหัว
นั่นแหละคนไขมันหลาย
วินหัวสงสัยมันย่านการออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย สงสัยสิลดบ่ได้แล้วนะซะ วินหัวหรือยังอันนั้นน่ะ ที่เด็กน้อยเขาขี่น่ะ ไปแม่นแหละออกกำลังกาย
ข้อยบ่ได้เฮ็ด
บ่
ข้อยบ่สมควรกับการเฮ็ดเล็บดอกข้อยอยู่แต่กับไร่กับสวน
บ่ได้เฮ็ดจ้า
โอ้ย
มื้อนี้ก็จะออกกำลังกายแล้วไปแม่นแหละ
ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าเขาเจ้ายังออกกำลังกาย
พอดีกระดูกผุ
ไปได้เหลือแต่โครงร่างกระดูกพี่น้องยังสิให้ออกอยู่ <laughs> ธรรมดาซะอ่อนละคนไปออกเนาะพี่น้อง <laughs>
นะอุ้ยเฮือนี่บ่แหละที่เขาเจ้าอันขาม
แต่กี้เขาเจ้าข้ามเด้นี่เรือนี่ล่ะ
เขาเจ้าถ้าเราเปิดมันบ่
แต่มีโควิดเขาเจ้าก็ปิดเลย มีแต่เที่ยวทางรถ
ในนี่นะ
แม่น
ปิดเลยเหรอ
แต่บ่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเขาเจ้าสิเปิดอีกอยู่บ่เราก็บ่รู้เนาะ แต่กี้เขาเจ้าเที่ยวทั้งเรือทั้งรถเนาะ แต่ สมัยทันละมีโควิด
ป้าวิวนะพี่น้องเอ้ยฟังนั่นอันมุกดาหารนั่นแหละเนาะ
แม่น มุกดาหาร
แน่เบิ่งคือไกลลอยล่องลบล่องอันลอยไปเด้อ
ความกว้าง ความไกล
ลิ้นก่อนพี่น้องโอ้มือคือเขากูหนาวอ่ะ
หน้าคือบ่ขาว <laughs>
มือนะพี่น้อง
มือกับหน้าคนละสีเลย มือคนดูอยู่เนาะพี่น้อง
มันก็ดูคือคนขี้ขลาด
<laughs>
นั่งลิ้นพี่น้องเขาเฮืองมาเทื่อนึง
ตะเว็นก็ตกดินละ
มานั่งลิ้นสิบ่ได้ใช้เงินดอก มาแตกเงินไว้ใช้ซื้อเงินแม่ยายน้อยฝากมาให้พี่น้องเอ้ย
งบประมาณอันบ่ฮอด100ซ้ำพี่น้องงบ
แบบแตกเงินไว้ซื้อกระเทินเขามาในเมืองแล้วเลยมาแตกว่ายามันลงกว่าเก่าบัดแล้วว่าแตกแล้วว่าเงินขึ้นเนาะพี่น้อง ตอนนี้อัน เรทมันบ่คือกันบางมื้อก็
มันบ่คงที่พี่น้องเรตเงิน
630,000บางมื้อก็620,000แต่ขึ้นสูงสุดก็คือ700,000ล่ะพี่น้อง
ประมาณน่ะ700,000แล้วขึ้นๆลงๆขึ้นๆลงๆเนาะ
ป้าพี่น้องเขาเจ้าขี่เรือ เขาจะหาปลาเบิ่น
เออก็จะใส่หม้องใส่แม่ง
ข้อยลงไปใช้หมองนำได้บ่
จะออกเพื่อ
ออกเรือหาปลาจ้าพี่น้อง
ก็เจ้ายามมองยามมองก็เจ้า
อันนี้มองเนาะเขาจะตั้งไว้เนาะ
นาซีแมนนะก็เจ้าใส่หมองไว้
โอ้
นี่พี่อยู่เตอร์ของแท้
ตะ เอาทำไมเด้อ โอ้ เดี๋ยวมาอีกด้วย โอ้ นี่มันกระโดดอ่ะ
ฟิลเตอร์ของแท้
โอ้ โอ้ ไข่ขาวก็งาม ตาหนาแห้งเลยพี่น้อง
ห่วยซื้อมาตั้งแพงเนาะพี่น้องฟิลเตอร์มีบักลายเอาออกมาใส่ตี
กระโดดเลย ดาวติ๊กต็อกดวงใหม่ เอาเข้าไป ขาวเกิน ทางนั้นโมเมนต์มีตะหลุดปะ
มีตะลุเลยในเสียงเพลง
เสียงเพลง
มีตะลุไก่หา
ตึกๆเลยพี่น้อง
ทั้งเทิงกับมีทั้งเทิงขึ้นไปลาวเจริญ ค่ะ
เราจอพี่น้องตอนนี้จะโมงวะ6 โมงยังพี่น้องแต่ว่ามืดตื้อๆเลย ยามนี้มันค่ำไว้นานแจ้งพี่น้องอยู่ บ่กล้าอยู่เนาะเพราะว่าบ้านเฮาไกล ระวังรถนะจ๊ะ มาข้าวเดียวคือว่าค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย มืดตื้อๆ ตอนนี้สะออนมาหอดเถื่อน ไปนะไปอันก็แสลเขาบ่ได้กินเวียดนามจองนึงยังบ่ได้กินพี่น้องไปเลาะซื่อๆเนาะ มากับโบวิดอันนี้ โอ้ ไปเขาไปบอกเจ้ากับปอน
อันนี้อ่ะละเฮ็ดนะละ
โบวิดสะดีมคือเก่าอ่ะ อ่ะ
เอาเดี๋ยว
เอา
<laughs> หาใจให้มันได้อยากไงอ่ะ
อ่ะเอาไป
พี่น้องเด็กกำลังเตรียมเฮ็ดอยู่
เอาปานอาบน้ำหัวใจยังไม่สอกไว้เอาเท่าเดียวเลยนะ
เดี๋ยว
สองห่อ
กำลังเตรียม
หิวหิวมากแล้วก็หิวพี่น้องเอาไปซื้อยังกินเลย พี่น้องมาม่าเกาหลีสองซองสองห่อเนาะแล้วก็ เฮ็ดเพื่องเฮ็ดเพื่อเดียวนะ
เฮ็ดบ่ฮู้ซื้อ ซื้อมาแต่ดนแล้วนะ
จักเฮ็ดเพื่อพี่น้องมันเป็นแพ็คที่เขาขายน่ะเอาบ่จื้อซื้อมัน บ่วิด
ซื้อบัตรนะ
บ่วิดตบมีคือเก่าสบายดีก่อน
สวัสดี
ยิงแขวดู แขวสิโป่งอยู่ยังบ่กินหลายเลย เออพี่น้องปกติแขวได้หน่อยจักเดือนมันเอาออกแหละจักเดือนมันปลงใหม่พี่น้องนี่3 เดือนแล้วเดียว3 เดือนยังบ่เห็นปลงอยู่สิปลงใหม่อยู่บ่ มาเด้อพี่น้อง ไปตั้งไกลได้กินมาม่าคือเก่า
มาทุกคน
เฮ็ดเบียดอกเฮ็ดบ่สุก
เฮ้ยบ่จักซื้อ
ดอกบ่สุกเบื่อ เมา บ่ปานบ่กินพี่น้องเออเพิ่นไปซื้อให้ซื่อๆ
อืม ขึ้นไม่เลยค่ะ ที่ช่วงยาวเลย ทำแค่เดียวกับว่ามันอ่ะ
ผสมเจียวอยู่บ่
อืม
สองห่อเลยพี่น้องแบ่งให้เซออิงนะเซออิงบ่ใส่พริก ของแก้มเห็ดเห็ดเฟืองกับเห็ดบ่ฮู้ชื่อพี่น้อง แล้วก็มะแตง
เออนะ อืม
มาจ้ามาจ้า โอ้ไปจังไกลมากินกบมากินมาม่าก็ บ่ได้ใช้เงินเลยเหรอพี่น้องมีแต่จ่ายค่าผักรถไปวันนี้นะ เฮ็ดไปไหน
ให้บอกชื่อ
อืมอืมครับ
ให้บอกชื่อไว้ฮะ
อืม แบบว่าจะลืมเลย
เอาไว้สิบ่กินเท่เลย
ยกอยู่บอกว่าให้เพื่อ
ไปลวกพร้อมกันค่ะ